หินมันสวยมากเลย วิ่งตามลงตรงนั้นแบบ
น้ำทะเลที่เกาะขาม เอาช่วยดูเอาหินมาให้ดูหน่อยครับลักษณะหินเป็นแบบไหนครับ อธิบายหินหน่อยครับ หินเป็นเหลี่ยมไหมหรือมนมน
มันเป็นมน
เพราะอาจจะโดนถูก
มันโดนน้ำซัดบ่อยๆไง
พัดบ่อยๆไอ้มันมน
มันเหมือนหินที่เวลาเข้าไปวาง ต้นไม้อ่ะ
อ๋อหินกรวด
เหมือนเขาวางต้นไม้เออหินกรวด
แล้วมันมีหินแหลมๆบาดเท้าคนไหม
แล้วมันขาว ไม่มีไม่ค่อยมีนะ เนี่ยดูอ่ะ
หินมนเนาะ
สวย
ไปขัดตัวได้เนาะเออแบบนี้ขัดตัวได้เนาะ เนาะ
เนี่ยหินมันจะมนแบบมันจะไม่มีเหลี่ยมมีอะไร
อืมสวยจังเลย ไม่ขัดตัวได้แบบนี้
เนี่ยสวยอ่ะ
อันนี้ปะการังไหมเนี่ย เนาะ
ไม่ใช่
ไปขัดตัวได้ดีเนี่ย
เออเหมือนปะการังขัดเท้า
เนี่ยแบบนี้ ขัดเท้าโอเคครับ
นี่ปะการัง
เออ เออเพื่อขัดตัวได้ไหมเนาะ ขัดตัวได้นะเนี่ยแบบนี้ อืม โอเคครับทิ้งเลยครับ
นี่ก็ปะการัง
เออ
อ้าว หินมันสวย
งั้นตายลองลองเอาดูหิน
ไม่ไม่ต้องพี่เนี่ย
ลองเอาหินลึกๆมันเป็นแบบไหนหินตรงนี้
ดูนะ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องดูปลานะเขาส่องดูข้างในนะไอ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 เส้นแสงที่มันเป็นน้ำขึ้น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 อ่ะ
อืม
มันจะสวยแล้วมันก็เป็นหินแล้วมันสวยถ้าเราไม่ดูปลาน่ะ
อืม
เวลาส่องลงไปอ่ะเธอเห็นไหมที่เป็นวงเป็นวงขึ้นน้ำเห็นไหมน่ะ
อืม
เป็นบุ้ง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  สวยอีกแบบหนึ่ง
เอาลองลองจับดูหินตรงนี้ มันเหมือนกันไหม
ถ้าเราไม่เน้นปลานะคะ
ไม่เน้นปลาเน้นดูหิน
หินสวยมากดูขาวจั๊วเลยดูด
ครับ
ิ
เออปะการัง
ลอย
ครับ
หินขาวจั๊วเลย หงายท้อง
อันนี้หินสวยมาก อืมอันนี้ปะการังเศษซากปะการังซึ่งมันตายเนาะ สวยมากเลยครับ โอ้โห อันนี้ โอ้อันนี้ เออปะการัง ตายแล้ว
อันนั้นอยู่ไหนวะ
เป็นก็เป็นไงหินบ้างหินเป็นไงแบบไหน หินลักษณะข้างล่างเป็นแบบไหนบ้าง
อืม ก็ไม่ให้ ก็ให้ดูเฉย ๆ นะ เขาไม่ให้เอาไปนะคะ
จ้ะ
ให้ดูเฉย ๆ ว่า เออ หินที่มัน น้ำหยด น้ำ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
อืมแล้ว
แต่หัวใจ
มันก็กร่อน ม
อ่
เออๆ
อนๆ
มันก็กร่อนจริงๆ
แล้วมันลักษณะเป็นแบบไหนครับมันเหยียบเหยียบแล้วมันบาดเท้าไหม
ก็นี่ไงคะ ไม่ค่ะ มันเป็นทรายเป็นทรายไม่ไม่
เจ็บ มัน
ไม่ไม่ไม่แบบ
เพราะเพราะทำไมถึงไม่บาดล่ะครับ
ก็มันโดนน้ำแบบ
อาจจะเป็นเพราะว่าคลื่นมันพัดน้ำมันพัด
อืม
อืม
พัดพัดทุกวัน
อืม
อืมโอ้โอ้โดนพัดแล้วน้ำพัดแล้วครับพัดแล้วโอ้โอ้หมุนหมุนครับ
สวยค่ะเราเอา
อืม
เอาขึ้นมาดูแล้วเราเอาเก็บไว้ที่เดิมนะคะ
อืม
ค่ะ
ห้ามนะคะ ผิดกฎหมายด้วยห้ามเอาไป
ห้ามเอาไปค่ะ
โอเคครับ
กำลังจะถามว่าที่เขาเอาไปวางไว้บนต้นไม้อะเขาเอาจาก
มันเป็นมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ
อืม
ไหนไปล่ะ
ฮะ
ที่เขาเก็บตามไปเอาไปวาง
แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ริมฝั่งแม่น้ำ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
โขง ค่ะ
จริงเหรอ
จริง ๆ ค่ะ ริมฝั่งแม่น้ำโขงเยอะมาก เยอะ เยอะกว่าทะเลอีก
เหรอครับ
ปาตี
ค่ะ
พี่จ่ายปาตี
ปลาตีน <chuckles> อันนี้ปลาตีนครับ <chuckles> ตีนซีดหมดเลยครับปลาตีนครับ
ตรงนี้นะคะ เกาะขามนะคะ ที่เกาะขามเนี่ยมันจะมีปะการังนะคะ ปะการังที่บางส่วนก็สมบูรณ์ บางส่วนก็ไม่สมบูรณ์
ถ่ายภาพนิ่งไงยังไม่ถ่ายวันนี้ด้วยกัน
ถ้าสมบูรณ์ก็คือเป็น อ่า ที่มีชีวิตน่ะค่ะม
ถ่ายภาพนิ่ง
มัน มันจะมีปะการังที่ที่
ถ่ายภาพนิ่ง
ที่ตายแล้วกับปะการังที่มีชีวิต
ครับ
มีความสุขมาก
ถ้าเป็นปะการังที่มีชีวิตนะคะมันจะพลิ้วไหว
ทิ้งผัวมา
อืม
นะ
หนีผัวมามีความสุขมาก
มันจะพลิ้วไหว
อือฮึ
แต่ถ้า
น้ำน้ำน้ำทะเลอ่ะ
แต่ถ้าปะการังที่ตายแล้วเนี่ยนะคะ
น้ำทะเลเค็มค่ะ
ครับ
มันจะ
ตอนเนี้ยเขาบอกว่าน้ำทะเลเนี่ย
เขากวางน่ะค่ะ
กำลังเป็นสีเขียวมรกตตอนเนี้ย
อืม
เพราะว่าแม่แม่ค้าที่อยู่บนเรือนะบอก
เพราะว่า อืมก็สวยจริง
นักท่องเที่ยวเขาจะนิยมมาเที่ยวตอนนี้
ๆอะสวยจริง ๆ อะ น้ำใสกิ๊กอะดูสิคะ
สวยเพราะมันเป็นสีเขียวมรกต
ดูสิคะ เห็นมือเลยนะคะใสกิ๊กเลยค่ะ
อืม ครับ ไปคิดกันเนาะ
มาเที่ยวนะคะ เกาะขามที่อำเภอสัตหีบ
จังหวัด
จังหวัดชลบุรีนะคะ
มายากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ โอ้โฮ
รถตู้พามา
ไม่ยาก ไม่ใช่ ไม่
<laughs> ไม่ได้วิ่งมา
ไม่ยากนี่คือนั่งเรือมาค่ะ นั่งเรือข้ามมา
<chuckles> นั่ง
สามสิบ นาทีแค่นั้นเองนะคะ
โอเคครับอืม
ปะการังสวยอะ ยังสมบูรณ์อยู่นะคะปะการังยังสม
โอเคครับ ทะเลไทยยังสมบูรณ์อยู่นะครับ
มี
มาดูหินบ้างปะการัง
มีปลา มีปลานีโม่ด้วย
อันนี้โม่จริงอ่ะอ๋อ
อืม ปลานีโม่ เมื่อกี้เจอปลานีโม่กับปลาเสือ
ปลาปลาเสือเป็นแบบไหนครับ
ปลาเสือลาย ๆ สีเหลืองไงคะ
อ๋อ
ลาย ๆ สีเหลืองค่ะ
อ๋อ
อ่า เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีฝูงปลาตัวเล็ก ๆ แล้วก็มีปะการังสีม่วง
อืม อืมเขาจับได้ไหม
ไม่ได้ ห้ามเลยค่ะ ห้ามลงเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้เลยค่ะ ลอยตัวได้อย่างเดียว
อืม
ลอยตัวชมได้อย่างเดียว ไม่งั้นเขาจะ ไม่งั้นเขาจะเสียชีวิตทันที ถ้าเราเอาเท้าลงนะคะ หนึ่งจะโดนตัวเม่น
อืม
สอง ปะการังเขาจะ เขาจะเสียชีวิตทันที
อืม
อาเขาจะไม่สวย เขาจะไม่เจริญเติบโตอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาดำน้ำดูปะการังนะคะ
ครับ
เราก็ต้องอนุรักษ์ด้วย
ครับ อนุรักษ์
นะคะ
ครับ
เช่น อย่าไปเหยียบโขดหิน อะไรประมาณเนี้ย
โอเคครับ
ห้ามเอาเท้าลงเลยนะคะ
ครับ
ก็ตอนเล่นแทงขาดิเท้าดิ
ขอบคุณมากค่ะ
มีมีปลาตีนบ้างไหม
ปลาตีน โอ้ ปลาตีนต้องไป ต้องไปอีกเกาะหนึ่งค่ะถ้าไปเกาะช้างจะเจอปลาตีน
อ๋อนั่น อันนั้น <chuckles> อยู่ข้างหลังนั่นปลาอะไร <chuckles> โอ้ยขอโทษทีโอ้ยโอ้ย
ปลาพะยูนค่ะ
ปลาพยูนไม่ใช่ปลาตีน <chuckles>
ปลาพะยูน ปลาพะยูนค่ะ
โอเคครับ <chuckles> ขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูล
ปลาพะยูน ค่ะ บ๊ายบาย
เอ่อทางนี้ครับ